หลายวันมานี้อาจจะมีบางคนนะคะที่ไม่สะดวกจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอล เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss up level ให้ตัวเองนะคะจากเจ๊ธรรมดาธรรมดาตอนนี้กลายเป็นบอสแล้วค่ะไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันนะคะเพราะว่าไม่สะดวกสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปหาข่าววอลเลย์อ่านย้อนหลังกันเยอะเลยไหนๆเราไปหาข้อมูลย้อนหลังแล้วก็เลยเอาข้อมูลต่างๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะเริ่มกันที่รายการเยาวชนตอนนี้นะคะจะมีรายการแข่งอยู่นั่นก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าฉลามเยาวชนเกมซึ่งรายการนี้ถ้าเพื่อนๆโฟกัสที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเราก็จะได้เห็นฟอร์มของน้องๆหลายคนที่น่าจับตามองค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายนค่ะก็มีน้องๆที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติหลายคนลงเล่นในรายการนี้นะคะถัดมาเรามาดูน้องๆของเราที่ไปเล่นยังลีกต่างแดนกันค่ะเราไปเริ่มกันที่ลีกอเมริกาก่อนดีกว่ามันไกลดีลีกอเมริกาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันในวอลเลย์บอลถึง 2 รายการนะคะนั่นก็คือลีกวันกับลีก PVF ค่ะลีกวันพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้นะคะเอาชนะเหนือออสตินไปถึง 3-0 เซตเลยค่ะและแมตช์ถัดไปของพี่แป้นก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมค่ะจะเจอกับคู่ปรับเก่านั่นก็คือฮิลตันคือทางลีกวันนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะเจอฮิลตันเสร็จก็เจอโอมาฮาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็จะแข่งกันในรอบเพลย์ออฟแล้วค่ะและตอนนี้แอตแลนตาทีมของพี่แป้นก็ถือว่าเป็นทีมหัวตารางเหมือนเดิมค่ะถัดจากลีกวันเราไปที่ลีก PVF กันนะคะน้องชมพู่ของเรากับออร์แลนโดวาคารีก็พ่ายแพ้ไปค่ะน่าเสียดายมากๆเลยก็แพ้แอตแลนตาไว้ไปนะคะทำให้ตอนนี้คะแนนของออร์แลนโดวาคารีร่วงมาอยู่เป็นที่ 2 ของตารางค่ะออร์แลนโดวาคารี4แมตช์หลังนี้เอาชนะได้แค่แมตช์เดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูโปรแกรมในแมตช์ถัดไปค่ะแมตช์ถัดไปเจองานยากค่ะนั่นก็คือเจออินดี้อิกไนท์ก็ต้องลุ้นกันละค่ะแต่ว่าที่เปรี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมากที่สุดในลีก PVF ตอนนี้ก็คือการกลับมาของเจเจนุศราต้อมคำค่ะคือมีข่าวลือไม่นานแล้วก็มีข่าวประกาศอย่างเป็นทางการแค่วันสองวันเอาเจเจลงสนามแล้วค่ะแล้วไปเล่นในเซตที่ 3 โอ้โห ฟอร์มดีมากๆเลยค่ะ แม้ว่าทีมจะพ่ายแพ้ก็ตาม แต่ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นทำให้หลายคนรอคอยค่ะ ว่าเมื่อไหร่ออร์แลนโด วาคารีจะพบกับโคลัมบัสฟิวรี่โคลัมบัสเป็นทีมที่โอ้โห ถ้าแข่งในบ้านตัวเองแล้วเป็นทีมที่โหได้ดุเดือดจริงๆค่ะ ส่วนแมตช์ที่จะได้เจอกับโคลัมบัสฟิวรี่จะเป็นแมตช์วันที่ออร์แลนโด วาคารีไปเยือนนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เห็นแหละว่าโอ้โห ทีมที่เขาเชียร์เจเจนุสราต้อมคำของเราจะโหน้องชมพู่ขนาดไหนน่ะ วันเวลาอีกนานค่ะ เดือนหน้ากลางๆเดือนน่ะ ทีนี้เราไปดูวอลเลย์บอลบุนเดสลีกาที่เยอรมันกันบ้างค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นมีอะไรต้องคุยกันยาวเลย วอลเลย์บอลบุนเดสลีกาก็ถึงรอบเพลย์ออฟแล้วนะคะ และสโมสรของน้องบีมค่ะ พิมพิชยากกรัม SSC พลัมเบิร์กชวรินก็ลงเล่นแมตช์แรกในรอบเพลย์ออฟพบกับทีม Lady in Black หรือว่าอาร์เคนไปแล้วนะคะ ผลก็คือชวรินชนะไป 3-0 เซต แต่ว่าน้องบีมได้ลงมาเล่นไม่เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำไฮไลท์มาให้ดูนะคะ แมตช์ถัดไปก็จะเล่นกับอาร์เคนนี่แหละอีก 2 ครั้งค่ะ แต่ว่าถ้าอีกครั้งหนึ่งชวรินชนะ แมตช์ที่ 3 ก็ไม่ต้องเล่นค่ะ นั่นก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มีนาคมค่ะ ซึ่งโอกาสที่จะได้รับชัยชนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปลีกญี่ปุ่นวันนี้ลีกเกาหลีใต้เขาจะเริ่มแข่งขันในรอบเพลย์ออฟแล้วนะคะ นั่นก็คือการพบกันระหว่างฮุนไดกับเรสปาร์คสามารถติดตามชมกันได้ค่ะ แข่งกันแบบ 2 ใน 3 น้องสองวิภาวีก็อยู่ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ในลีกญี่ปุ่นตอนนี้ SV League ค่ะ มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ทีมที่เข้ารอบตอนนี้แน่ๆแล้วก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 6-7 ทีมแล้วค่ะ นั่นก็คือโอซาก้ามาบาลัสที่ 2 ก็เป็น NEC ที่ 3 เดนโซที่ 4 อาเกโอที่ 5 ฮิซามิสึสปริงที่ 6 ก็เป็นโทเรที่ 7 ฮิเมจิที่ 8 เอสเจโมแต่ว่าอันดับ 9 คาริยะ อันดับ 10 PFU ก็ยังไม่แน่นะคะว่าจะมีลุ้นอีกไหม ในสัปดาห์ที่ผ่านมา PFU พบกับสปริงค่ะ PFU ก็แพ้ไปทั้ง 2 แมตช์เลยนะคะ แต่ว่าผลงานของน้องแนนค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ การเล่นให้กับ PFU ในปีนี้น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งของเราช่วยทีมได้เยอะ ส่วนน้องนุกนิกได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยค่ะ อีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ระหว่างคาริยะควีนซีของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข พบกับฮิเมจิค่ะ นั่นก็คือทีมที่มีน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะคะ ในวันเสาร์ค่ะคาริยะควีนซีก็สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตและน้องเตยค่ะ ได้รับรางวัล POM ด้วยนะส่วนน้องบุ๋มบิมชัชชุอรโมกศรีก็ได้ลงมาเล่นเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้เล่นเต็มแมตช์เป็นเพราะว่าฮิเมจิก็ต้อง save นักกีฬาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนั้น 100% แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้อง save นักกีฬาตัวที่เด็ดไว้แหละ ก็เริ่มเห็นโอกาสของดาวรุ่งนะคะ ซึ่งอนาคตน่าจะเป็นทีมชาติของญี่ปุ่นได้ลงสนามมาโอ้โห ผลงานเฟี้ยวฟ้าวสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆค่ะ เป็นผู้เล่นอายุน้อยก็รุ่นเดียวกับน้องเฟิร์นนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือมิคุนะคะ สวมเสื้อหมายเลข1ค่ะ มีความสูงถึง 186 เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสา ก็เป็นตัวที่จะต้องมาสู้กับทีมชาติไทยของเราในอนาคตแหละพูดถึงเจนใหม่ของญี่ปุ่นก็เห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิคุหรือว่าซาโตะก็ทำผลงานได้ดีค่ะ เดี๋ยวรอลุ้น VNL ปีนี้นะคะ ว่ารายชื่อจะออกมาเป็นยังไงในส่วนของญี่ปุ่น ทีนี้มาดูคู่ของอรันเมเร่กับกุมมะกรีนวิงกันบ้างค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่โค้ชไม่ให้โอกาสน้องไก่ได้ลงสนามเลย ทั้งๆที่การเจอกับอรันเมเร่ในช่วงก่อนหน้านี้ 2 แมตช์แรกค่ะ น้องไก่ได้ลงแล้วก็ทำผลงานดีมากๆนะ แม้ว่าตอนนั้นจะแพ้อรันเมเร่ไป แต่ว่าน้องไก่ก็มีบทบาทที่ช่วยให้ทีมแบบโอ้โหสู้กันแบบสนุกสูสี แต่ว่าแมตช์ในวีคนี้ไม่ให้น้องไก่ลงสนามเลยค่ะ เราก็เลยได้เห็นแต่ฟอร์มของน้องยูฟ่าดลพรสินโพ ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีดีจนเรารู้สึกว่าน้องยูฟ่าน่าจะเป็นนักกีฬาไทยคนหนึ่งที่ได้เซ็นสัญญาต่อจะเป็นสังกัดเดิมหรือสังกัดใหม่ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นทีมเดิมนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ทีมเดิม โค้ชไม่น่าจะให้น้องยูฟ่าลงเป็น line up ตลอดช่วงนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารันมาเร่ไม่ใช่ทีมที่จะได้ไปต่อในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วตอนนี้ทางเพจดังเขาก็บอกแล้วค่ะว่ามีเซ็นสัญญาไปแล้ว 1 ทีมกับนักกีฬาคนเดิมที่เล่นในฤดูกาลนี้อยู่แล้วกับอีกคนนึงซึ่งย้ายทีม ซึ่งถ้าเป็นคนเดิมอยู่สโมสรเดิมก็เดาว่าน่าจะเป็นน้องยูฟ่าค่ะ ซึ่งมันก็เป็นการเดานะคะ อย่าเที่ยวพูดไปล่ะ รู้แล้วเหยียบไว้นะ อีกคู่หนึ่งค่ะ เป็นการพบกันระหว่าง NEC Red Rocket ของน้องเพียว อัจฉราพรคงยศเจอกับสโมสรคุโรเบะ ในเกมวันเสาร์ค่ะ NEC แพ้คุโรเบะนะคะ และช่วงที่เพลียงพล้ำค่ะ ก็เอาน้องเพียวของเราลงมาเสิร์ฟซะด้วยนะ และทางสโมสรก็เริ่มเอาซึคดะเบอร์ 3 ลงมาเซตแล้วด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายน้องเพียวจะได้ลงสนามเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ตามแซะตามจิกตามกัดน้องเพียวของเจ๊นะ ก็รอดูรอชมนะคะ นี่ขนาดโค้ชทำทีมแบบกักกักหมกเม็ดอะไรไว้เยอะยังอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะก่อนหน้านี้หลายคนสบประมาทค่ะว่าปีนี้ไม่มีโคกะไม่มีโคจิมะอุ้ยไม่ติดรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรอก แต่ตอนนี้สิ่งที่ลุ้นมากๆก็คือห่วงค่ะว่าผลงานที่เหลือของ NEC มันอาจจะทำให้ NEC ร่วงมาอยู่อันดับที่ 3 ได้ และถ้าฮิเมจิสามารถทำผลงานได้ดีขึ้น และขึ้นมาเป็นอันดับที่ 6 ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย NEC จะเจอกับฮิเมจิ ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าดูผลงานตอนนี้ NEC ไม่ร่วงจากอันดับที่ 2 และฮิเมจิยังคงอยู่อันดับที่ 7 ก็หนีกันไม่พ้นนี่แหละ เพราะเราก็ไม่อยากให้ทีมโปรทั้ง 2 ทีมมาเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็จบแล้วค่ะ สรุปข่าวคร่าวๆเกี่ยวกับผลงานของนักกีฬาไทยที่เล่นอยู่ในลีกนอกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ช่องนี้ถือว่าเป็นช่องใหม่ล่าสุดที่ทำขึ้นมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหลายช่องเจอกับปัญหาเกี่ยวกับวอลเลย์บอลโคโวลีก ซึ่งมันเลยทำให้เราขยงรายการนี้ก็จะไม่ทำการ live score ไลฟ์สดเกี่ยวกับโคโวลีกในฤดูกาลนี้นะคะ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยมาซ่าใหม่ค่ะ ส่วนถ้าตอนนี้เพื่อนๆเห็นว่าเจ๊เล็กไปทำช่องนั้นช่องนี้อะไรต่อมีอะไรสารพัดก็อย่าได้เบื่อหน่ายกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงทดลอง test อะไรหลายๆอย่างค่ะ คือถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะกดติดตามก็กดติดตามได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่ามันมีเยอะเหลือเกินจนฉันกดติดตามเธอไม่ไหวแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าช่องนี้เพื่อนๆสามารถกดติดตามได้ค่ะ เพราะว่าช่องนี้จะเป็นช่องหลักค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ